เรามาดูตัวมิตซูบิชิไททันหัวเดียวนะครับ ว่ามีข้อดีอะไรบ้างแล้วก็สวยขึ้นขนาดไหนนะครับ ไปชมกันเลย ด้านหน้าครับ ด้านหน้าเหมือนกันกับตัวเมื่อกี้ครับ มีตัวหนังสือโลโก้มิตซูบิชินะครับ ขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปติดเพิ่มหาแต่งที่ไหนนะครับ โลโก้เป็นแบบสามเหลี่ยมพีระมิดนะครับ แล้วที่สำคัญกระจังหน้าเห็นไหม มันจะเฉียงไปกับโลโก้เลยในส่วนของไฟหน้าตัวนี้ เป็นหลอดธรรมดาแล้วนะ เพราะว่าเป็นหัวเดี่ยวเนาะ ไฟหน้าแบบหลอดไส้ธรรมดานะครับ ส่วนไฟ daytime ก็ยังมีอยู่ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าไฟเลี้ยวไม่ได้อยู่ตรงนี้เหมือนตัว 4 ประตูละ ไฟตัดหมอกยังไม่มีนี่น่าเสียดายนะครับตัวนี้สวยนะครับ เครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะ 184 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 430 นิวตันเมตร <laughs> จำสเปค เดี๋ยวเพิ่งไปอ่านสเปคมาเมื่อกี้เป็นล้อกระทะนะครับ แล้วก็ได้ยางดันลอปมานะครับ โอ้โห ยางดีเลยนะ ช่วงล่างก็คือได้เหมือนตัวท็อปเลยนะครับ ผมชอบตัวนี้ นี่ไหมเห็นไหมเห็นไหมมีคำว่ามิตซูตรงนี้ด้วย ไฮไลท์ที่สุดเลยนะครับ คือความ ยาวความกว้างนะครับของกระบะนะครับ แล้วก็ความลึกนะโอ้โห คือแบบใส่ของได้จุใจมากๆครับ ผมมองว่าถ้าเอาไปประกอบกิจการนะครับสำหรับเจ้าของกิจการนะครับ คุ้มมากๆนะครับทำไร่ทำสวนแล้วก็ทำเกษตรอย่างเงี้ยครับบรรทุกของได้เยอะมาก เยอะกว่ากระบะที่ตัวเก่าที่เราเคยมีครับคือมันยาวมากจริงนะโอ้โหดูคือยาวใหญ่มากครับ เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่คิดว่ารุ่นนี้ น่าจะ มาตอบโจทย์กับผู้ประกอบการนะครับ ที่ต้องการขนของได้เยอะๆนะครับ หรือว่าตีตู้นะครับ ตีตู้ขึ้นมาเลย หรือใส่คอกเขียน ไปขนผักขนอะไรเงี้ยครับ ผมว่า ดีตอบโจทย์กับอย่างเบาะเนี่ยครับ เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังที่มีรูระบายอากาศมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับได้หน้าจอมาเหมือนกันนะครับ ตัวเดิมไม่มีหน้าจอนะต้องบอกก่อนนะครับ เกียร์เป็นแบบใหม่นะครับ เกียร์ไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนเราจะกดแล้วก็ดันไปข้างหน้าใช่ไหมครับ คราวนี้นะครับ เราจะบีบเข้าหาตัวเกียร์นะครับเราค่อยดันไปข้างหน้า แต่ที่ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยเขาทำเกียร์ใหม่อะไรเครื่องยนต์ใหม่หมดเลย เกียร์ตัวเนี้ยเข้าเกียร์ง่ายยิ่งกว่าตัวเดิมเยอะมากมากคือเยอะมากแบบเป็นพิเศษเลยนะ เกียร์คือมันจะไหลลื่นนะครับ แล้วก็ ถ้าไปดูเครื่องยนต์จริงของเขาครับ เครื่องยนต์จริงของเขาจะ ช่องตรงเกียร์ครับ คือเป็นกระบอกใหญ่มาก <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันเป็นทำไมถึงออกแบบมาแบบนั้น แต่ว่าเป็นกระบอกใหญ่มาก เดี๋ยวต้องมาลองตามหาความจริงกันว่ามันมีข้อดีมากกว่าตัวเดิมยังไงเนาะ ขับ4นะครับ เป็นตัวขับ4นะครับ มีทั้งหมด 3 โหมดให้เล่นนะครับ เด่นๆเลยนะ เครื่องยนต์ช่วงล่างกระบะใหญ่นะครับ แล้วก็มีหน้าจอนะครับ คือสิ่งที่ผมชอบที่สุดสำหรับรุ่นนี้นะครับครับ ราคาอยู่ที่ 700,000 กับ 6,000 บาทเท่านั้นนะครับ กับราคาเปิดตัวตัวนี้นะครับสำหรับ 20 ท่านแรกนะครับ ที่จองรถในงานพรุ่งนี้วันที่ 29 นะครับ เป็นวันที่เราจัดกิจกรรมครั้งใหญ่ของโชว์รูมนะครับ มีรถมาให้ทดลองขับ มีรถให้ดู ถ้าจองในงานแค่ทดลองขับนะครับ รับเสื้อแบบนี้ได้เลยนะครับ มีทั้งสีขาวและสีดำนะครับ ทดลองขับเฉยๆได้เสื้อไปแล้วนะครับ ในกิจกรรมของเรานะครับ ก็จะมีทั้งของกินนะครับ มี PR มามีกิจกรรมมีเกมให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยครับ อยู่บ้านวันหยุดแบบนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับ ลองแวะมาที่โชว์รูมนะครับ เหมือนเราได้มาเที่ยว ที่งานกิจกรรมใหญ่ ๆ อีกงานหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้ามาที่งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครนัดมาหรือไม่นัดมานะครับ สามารถ walk in เข้ามาได้เลยครับ งานของเราจัด ของทุกอย่างเพียงพอต่อทุกคนที่จะเข้ามาแน่นอนครับ ยังไงเจอกันวันที่ 29 ครับ เอ๊ะเย้เย้เฮ้